ตัณหาราคะจริต อย่างอ่อน อย่างแก่ วัดอย่างไร สำหรับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องตัณหาราคะจริตอ่อนแก่ วัดอย่างไร วัดกันด้วย เหยื่อล่อ ว่าอ่อนว่าแก่ วัดกันที่เหยื่อล่อ ตัณหาราคะจริต อย่างอ่อน เอาอย่างอ่อนก่อนนะ ตัณหาราคะจริตอย่างอ่อน เหยื่อล่อก็เป็นของหยาบ อย่างเช่น เอาเสียงเพลงมาล่อ เอา ถ้าเป็นผู้ชายก็เอา ผู้หญิงมาล่อ เอาของหยาบหยาบ เอาขันธ์ห้าที่หยาบหยาบมาล่อ เอารูป เอาเสียง เอากลิ่น เอารส เอาสัมผัส เอาอารมณ์ที่หยาบหยาบมาล่อ ก็อยู่ อย่างเช่น บางคนหลงไหลเสียงเพลง ก็เปิดเพลงให้ฟัง เขาก็ติดแล้ว เรียกว่าอ่อนด้วยปัญญา ติดเหยื่อล่อที่ หยาบหยาบ บางคนเอา อาหารอร่อยมาล่อก็ติดแล้ว เพราะว่า กิเลสมันหยาบ แต่ปัญญามันอ่อน มันก็ติดของที่หยาบหยาบ ก็นี้เป็นตัววัด ความ หยาบ ของกิเลสว่ากิเลสหนามาก หยาบมาก ปัญญาก็อ่อนมาก ไม่อาจจะแยกแยะได้ก็ติด ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอารมณ์ต่างๆในขันธ์ห้า ในสังขารต่างๆของโลก ที่ปรุงแต่งขึ้นก็ไปติด ตัณหาราคะจริต อย่างละเอียด เขาจะไม่ติดสิ่งหยาบๆเหล่านี้ เขาจะมองข้าม รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและอารมณ์ต่างๆได้ ก็จะไปติดในฌานในความสุขที่ละเอียดลึก ลงไป นั้นเป็นตัณหาราคะจริต อย่างแก่ ที่เข้าไปติดในฌานติดในความสุขที่ละเอียดลึกขึ้นไป นี้เป็นการแยก ตัณหาราคะจริตอย่างอ่อนอย่างแก่ เป็นอย่างนี้แลหมู่เพื่อนเอ๋ย